สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวอำอิสานบ้านโคกน้อย อีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่ง แมคโครขุดโคกหนองนาโมเดลนาครูตุ้มครับพี่น้อง พื้นที่ 1 ไร่ ไปชมกันเลยครับ
แล้วก็ปูยางหัวใช่ไหม ร้อย เอาไม่ได้แล้ว โอ้ นี่ก็อีกโคกหนองนาโมเดลก็อันนี้ก็ไร่หนึ่งเด้อพี่น้อง 1 ไร่ 1 ไร่ ไร่หนึ่งในฮอดไสนี่ ฮอดเขาโค้งบ่ อ๋อ ก็ค่าเดียวแล้วเฮ็ดมื้อเดียวก็แล้วเนาะ ขึ้นแล้วเนาะ เออ เสร็จแล้วก็ขุดนี่ก็จบแล้วเนี่ย คันเราเฮ็ดนี่ แม่น แล้วเฮ็ดมื้อเดียวก็แล้วนี่ นั่นแล้ว เราเฮ็ดค่าเดียวนั่นแหละ ฝีมืออยู่เลย เราเป็นหน้าพวกมันบ่เห็นหมด หน้าของอย่างแต่คิวไม่ได้กันพุทธเบอร์ก็ไม่ยังก็มันอีกหน้าไหนนะ เนี่ยมันมีแต่หมองทางเขาเท่านั้นแหละ อันนี้ก็จากคลิปที่แล้วครับพี่น้องที่เพิ่นลงจากรถโค้งเพิ่นมาขุดโคกหนองนาโมเดลของ คุณครูตุ่มนะครับเนาะ ขึ้นเรียกทีหนึ่งไล นี่น้องสายเนี่ยขุดแล้ว เราก็สิเก็บขอบน้องสายพี่น้อง ตรงนี้เป็นข้อใส่ใจ เจ้าครับข้อใส่ใจ โอ้โคกเขาผีครับ FCNG ครับ เดินทางมาจากแหลมมังกรจอมพลัง รถเก๋งครับพี่น้อง XE 215C แห้งเลยพี่น้องมันว่า ป้อมแบงนี่บ่เป็นสองร่องไทยครับ ไปเรื่อยๆ เสียงเครื่องกระนิ่ม ทีมงานนี่ไม่ได้อำนาจเจริญพี่น้อง อำนาจเจริญ มาแต่แถว เลื่อมนาจพี่น้อง เนี่ยที่จำกัดพี่น้องหนึ่งไร่ กับบรรยากาศสวยๆงามๆสาเขียว ลานี่ลาหน้าอะไรเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องก็ได้เขียวชอุ่มชุ่มชื่นสายตา นี่เป็นน้องสาวเก่าเพิ่นเลยพี่น้องเลี้ยงปลาไว้ นี่มีปลา มียางตะไคร้รอบน้องสา ที่พ่อเพียงครับ ผมคิดว่าที่จะได้มา เพิ่มเติมอีก เฮ็ดงาน ของน้องล่างโมเดล ของน้องล่างโมเดล เติมตามพลังจากเหรียญมังกรต่อพี่น้อง ความแรกของยกไปเพิ่นครับ ความแรกของพ่อกับแขกเพิ่นพี่น้องกันว่า เห็นมือมันเอาขึ้นมาพ่อพี่น้องไม่ได้แต่พ่อดินมาก ยกดินจากมือเอาไปลงหันตรงพ่อกับไปหันครับดินบ่พ่อ เพราะข้างล่างเนี่ยลงมาได้แล้วพี่น้องเป็นหิน นะพี่น้องก้อนหินก้อนปากแก้พี่น้อง หินก้อนปากแก้ เพราะว่าข้างล่างไม่ใช่หิน ข้างบนก็เป็นดินทรายพี่น้อง ครับพี่น้องเข้ามาตอนช่วงบ่ายครับพี่น้อง ช่วงเช้าไปเฮ็ดไปกะ น้องสานี่สองหน่วยเนาะพี่น้อง ช่วงบ่ายมาเพิ่นก็มาเฮ็ด อันนี้เป็นน้องสายยาวคือว่าคลองใส่ไก่แหละพี่น้อง แบบยาว นะครับ เพิ่นก็จะเก็บขอบสาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องอันนี้ มองกันเหลือแค่ใส่ท่อครับท่อน้ำ ใส่ท่อน้ำ สองหม่องเลยครับสองที่ แต่งขอบสา แต่งขอบสากะสิแล้วเด้อพี่น้อง นี่ครับเจ้าของหน้านะครับพอใจปะครับ
โอ้
พอใจปะ
พอใจพอใจ
เยี่ยมนะยกโป้ให้แล้ว เฮ็ดเร็วอยู่เนาะ
เร็ว
เฮ็ดเร็วอยู่ทำมือเดียว มือเดียวแล้วพี่น้อง
มือเดียวละลง6 โมงเช้า
แม่นเมื่อวาน6 โมงเฮ็ดแต่6 โมงเช้าพี่น้อง อันนี้จักหน่อยก็แต่งขอบสาแต่งนี่ก็แล้วนะครับ พวกนี้มันจะขุดอีกกี่บ่นี่ ขุดคลองใส่ไก่อีกบ่นี่
เพิ่นแมนข้องใส่ไก่มาตัวนี้เฮาก็สิอัน ไล่ดินเข้ามาให้มันแคบกว่าเก่าก็สิใส่ท่อนะ
วันนี้เฮ็ดเป็นคลองใส่ไก่อีกคลองน้อยนึง
แม่น แม่น
อ๋อสวยสวย อ๋อคนขยันปลูกเข้าไปบ้านนี่ ปลูกหยังเนี่ยล่ะปลูกกล้วยหัวไชไคร้อีกเอาไปขายได้เด้อนี่เด้อนี่ ไปขายได้นี่เพิ่นรับซื้ออยู่ได้อนี่
มาปะอันบอกมาผู้ใดสิให้ส่ง
ใครสนใจติดต่อเพิ่นได้เด้อครับเด้อติดต่อบ่าวอำเข้ามาเด้อครับเด้อหัวจิงไข่
ไปสนใจติดต่อมา
ตะไคร้
ตะไคร้บ้านเรา
ตะไคร้หอมเอิ้นไว้ตะไคร้หอมตะไคร้บ้านเฮาตะไคร้ใส่ต้มใส่แกงนี่แหละพี่น้อง
ตะไคร้บ้าน แม่ตะไคร้บ้านเฮาว่าแม่นตะไคร้หอมเด้อค่ะเด้
แม่น บ่แม่นตะไคร้หอมเฮ็ด
อ
ยาอะไรยุ่งเด้อพี่น้อง
<laughs>
ใครสนใจติดต่อมาเด้อครับเด้อ
อันนี้ช่วงโควิดซื้อๆได้จังหวัดสงักนี่ก็สั่นก็ส่งแล้ว
แม่น แม่นปกติเนี่ยไปขายมาแล้วแม่นบ่
จ้า ส่งตลอด
ครับ
โลละ10 บาทถึง15นะคะ
โลละ10 บาทพอ15 บาท ถ้าคุยถือใจก็เหลือโลละ5 บาทแม่นบ่
โลละ
<laughs> ก็สวยงามครับพื้นที่1 ไร่ นี่สาเก่าเพิ่นครับพี่น้อง
ใครสนใจปลาทักมา
เลี้ยงปลาหยังนี่แม่
ปลานิลปลาตะเพียน
ปลานี่ปลาได้เพี้ยนเขาอยาก กินลาบปลากะมาสั่งมาเด้อต้มปลาลาบปลา
ปลา
มาสั่งมันได้เด้อนี่ จักว่ากล้วยสุกเพิ่นก็จะเอากล้วยไปขายตลาดช่วงนี้โควิดเพิ่นตลาดเพิ่นปิดอยู่
เดี๋ยวนี้นั่นประมาณ20เครือ
20 เครือที่มีที่เห็นอยู่บ่
แอน
โอ้ กล้วยบ้านเฮากล้วยน้ำว้า
จ้า
<laughs> ฮะ ติดตามต่อไปพี่น้องตอนเฮ็ดเสร็จพี่น้องติดท้ายเบิ่งอีกเทื่อนึง ครับตอนนี้ก็แต่งขอบหนองสาใกล้จะเสร็จแล้วครับพี่น้อง สองหนอง อันนี้พื้นที่1 ไร่ของหน้าพูดตรงนะครับก็ออกมาลักษณะนี้ครับ เป็น สามหนองสาอันนี้ก็เป็นคลองใส่ไก่ด้วยพี่น้องว่าเป็นหนองสาคลองใส่ไก่ เป็นลักษณะนี้ครับ เพราะพื้นที่จำกัดพี่น้อง3 ไร่ ครับตรงนี้ก็จะเป็นคลองหน่อยๆอีกคลองหนึ่งครับพี่น้องครับ ประมาณนี้ครับสำหรับไก่นี่ สำหรับเจ้านี่ ครับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางอัพนั่นเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักเดียวนะครับ สวัสดีครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ